ในโลกนี้ยังมีเรื่องราวของคนบางกลุ่มบางเผ่าพันธุ์ที่เราไม่รู้อีกมากมายนัก อย่างเช่นเรื่องของคนเผ่าหนึ่งที่ได้ชื่อว่า เป็นชนเผ่าที่แข็งแรงและอายุยืนที่สุดในโลก มีอายุขัยเฉลี่ยถึง 120 ปี เผ่านี้ไม่มีคนเป็นโรคมะเร็งเลย จนเขาเรียกขานกันว่าชนเผ่าที่ไม่ป่วย ชนเผ่าที่ได้ชื่อว่าเป็นชนเผ่าที่แข็งแรงที่สุดในโลกนี้มีชื่อว่าเผ่าฮันซา หรือถ้าจะเรียกแบบไทยๆว่าหันษาก็น่าจะได้ เพราะชีวิตคนเผ่านี้ดูแล้วมันน่าหันษาจริงๆ เพราะชนเผ่านี้เบิกบาน แข็งแรง มีชีวิตชีวา ดูเป็นคนอ่อนวัยอยู่เสมอ มิสเตอร์เคอิชิ โมริชิตะ ผู้ก่อตั้งสถาบันสุขภาพวิถีธรรมชาติ เคยทำการตรวจสุขภาพของชาวฮันซาที่มีอายุเกิน100 ปีจำนวน 129 คน แล้วพบว่าในร่างกายของพวกเขามีไลโปฟัสซินอยู่ในระดับต่ำมาก ไลโปฟัสซินนี้ถ้าจะอธิบายง่ายๆก็คือมันเป็นลักษณะที่บ่งบอกถึงความชรานั่นเอง เมื่อมีไลโปฟัสซินในร่างกายน้อย ก็ทำให้อวัยวะต่างๆของพวกเขาดูอ่อนวัย เพราะฉะนั้นคนอายุเกิน 129 ปีที่มิสเตอร์เคอิชิ โมริชิตะทำการตรวจสุขภาพ จึงดูเหมือนอายุประมาณ 50 ปี คนเผ่านี้ที่อายุ 60-70 ปีก็ยังไม่ถือว่าแก่ คนอายุเกิน100 ปีแล้วก็ยังคล่องแคล่วว่องไว เดินขึ้นภูเขาได้ ราวกับเดินอยู่บนพื้นราบ ฮันซาตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศปากีสถาน เป็นดินแดนที่ล้อมรอบด้วยเทือกเขาหิมาลัย อยู่บนเขตภูเขาที่มีความสูงถึง 2,438 เมตร จากระดับน้ำทะเล มีอาณาเขตจากเหนือถึงใต้ 161 กิโลเมตร และจากตะวันออกถึงตะวันตก 5 กิโลเมตร มีประชากรประมาณ 60,000 กว่าคน ในช่วงเวลา 2,000 กว่าปีที่ผ่านมา พวกเขาแทบจะตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง ปัจจุบันนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของประเทศปากีสถานไปแล้ว ในขณะที่ชาวปากีสถานอื่นๆ มีอายุขัยเฉลี่ย 67 ปี แต่ที่ฮันซานั้นคนอายุ100 ปีก็ยังไม่ถือว่าแก่ด้วยซ้ำไป ยังแข็งแรงอย่างเหลือเชื่อ คำกล่าวที่ว่า you are what you eat ซึ่งถ้าจะแปลเป็นไทยๆก็คือ คุณกินยังไงคุณก็เป็นอย่างนั้น เป็นคำกล่าวที่ไม่ผิดเลยแม้แต่น้อย และมันก็คือเคล็ดลับความมีอายุยืนของชาวเขาเผ่านี้นี่เอง พวกเขาไม่ได้อยู่เพื่อกิน แต่กินเพื่ออยู่ ชาวฮันซากินอาหารวันละ2 มื้อ คืออาหารเช้าและอาหารค่ำหลังพระอาทิตย์ตก นอกจากนี้พวกเขายังกินแต่อาหารที่มาจากธรรมชาติเท่านั้น ได้แก่ผลไม้ พืชผัก ธัญพืชเป็นต้น โดยไม่มีสารเคมีหรือสารปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น เป็นเรื่องปกติของคนที่นี่ที่จะมีลูกตอนอายุ 60 ปี เราอาจจะรู้สึกประหลาดใจมาก แต่สิ่งเหล่านี้เป็นคุณประโยชน์อันเกิดจากการกินอาหารและวิถีชีวิตของพวกเขา ที่อยู่ของคนเผ่าฮันซา ภูมิประเทศ ราวกับภาพวาด ความสงบสุขเหมือนคำพรรณนาในกวีนิพนธ์ ทุกคนใช้ชีวิตแบบกสิกรตามวิถีธรรมชาติ ตะวันขึ้นก็ทำงาน ตะวันตกก็พักผ่อน ทำอย่างพออยู่พอกิน ไม่แข่งไม่แย่งกับใคร ว่ากันว่าคนในชนเผ่านี้ตลอดระยะเวลา 900 ปีที่ผ่านมานั้น ยังไม่เคยมีใครเป็นโรคมะเร็งเลย เพราะตลอดทั้งชีวิต พวกเขาไม่เคยได้สัมผัสกับสิ่งแปลกปลอมไปจากธรรมชาติ หรือสิ่งที่เป็นมลพิษเลย คนในท้องถิ่นนี้แทบจะไม่เคยป่วย คนอายุ 80-90 ปีก็ยังคงทำงานอยู่ในสวนในไร่กันอยู่ อายุขัยโดยเฉลี่ยของชาวฮันซาจะเกิน100 ปีขึ้นไป มีการเจ็บป่วยน้อยมาก และแทบจะไม่มีคนเป็นโรคเรื้อรังที่พบได้ทั่วไปในคนเมือง อย่างเช่น โรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคความดันโลหิตผิดปกติเป็นต้น นอกจากนี้ หน้าตา ผิวพรรณ และสมรรถภาพทางร่างกายของพวกเขายังดูอ่อนกว่าวัยอีกด้วย คุณยายที่อายุ 90 กว่าปี จะดูอ่อนวัยเหมือนหญิงอายุ 40 หรือ 50 ปีเท่านั้น เพราะพวกเขากินมังสวิรัติและกินผักสดเป็นหลัก มีนักวิจัยได้ชี้ให้เห็นว่า เหตุผลที่ชาวฮันซามีอายุยืน เกิดจากการที่พวกเขากินอาหารที่เป็นผักและผลไม้ตามธรรมชาติเป็นหลัก ชาวฮันซาแทบจะไม่กินอาหารที่มาจากสัตว์เลย เมื่อเปรียบเทียบอัตราส่วนของพลังงานที่ได้จากเนื้อสัตว์และนม กับปริมาณแคลอรี่ทั้งหมดที่ร่างกายได้รับ พวกเขาได้แคลอรี่จากเนื้อสัตว์และนมเพียงแค่ 1.5% เท่านั้น และเนื่องจากอยู่ในพื้นที่ที่ขาดแคลนเชื้อเพลิง เขาจึงกินผักสดๆ มากกว่าจะเอาไปปรุง ทำให้ร่างกายได้รับวิตามินและก็แร่ธาตุต่างๆ ที่เป็นธรรมชาติอุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการเป็นอย่างมาก นอกจากผักและผลไม้แล้ว มีเรื่องที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือ ผลไม้หลักที่ชาวฮันซากินก็คือมัลเบอรี่และแอปริคอต มัลเบอรี่นั้นก็คือสิ่งที่คนไทยเรียกว่าหม่อน ซึ่งมันมีสรรพคุณสารพัด ย่อๆให้ฟังเช่นมันช่วยดับร้อน ทำให้ร่างกายชุ่มชื่น ช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยทำให้เส้นประสาทตาดีสายตาแจ่มใส มันแก้อาการท้องผูก แล้วก็ยังมีเมล็ดที่ช่วยเพิ่มใยอาหาร เป็นยาระบายอ่อนๆเป็นยาเย็น ออกฤทธิ์ต่อตับและไต ช่วยรักษาตับและไตพร่อง มัลเบอรี่หรือหม่อนนี้ยังช่วยแก้เรื่องของโรคปวดข้อ บำรุงเส้นผมให้ดกดำป้องกันผมหงอกก่อนวัยแล้วก็อีกหลายๆอย่าง ส่วนแอปริคอตนั้นจะมีลักษณะผลกลมๆมีขนาดเล็กกว่าลูกท้อมีขนปุยๆนิดหน่อย มันมีสรรพคุณที่ล้นเหลือเช่น เป็นผลไม้ที่มีแคลอรี่ต่ำ จึงเหมาะอย่างมากสำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักหรือลดน้ำหนัก กินเป็นประจำช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอย เป็นยาบำรุงร่างกายช่วยให้ฟื้นตัวจากอาการเจ็บป่วยได้เร็วยิ่งขึ้น เสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคป้องกันหวัด แอปริคอตนั้นอุดมไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระจึงช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้ เมล็ดแอปริคอตมีวิตามิน B17 ซึ่งเชื่อว่ามีคุณสมบัติในการป้องกันและควบคุมโรคมะเร็ง ช่วยป้องกันความเสื่อมทางสมอง แอปริคอตช่วยบำรุงหัวใจช่วยควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจ ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด ควบคุมความดันของโลหิต ช่วยลดระดับไขมันเลวหรือว่า LDL ช่วยบรรเทาอาการของโรคหอบหืดวัณโรคโรคหลอดลมอักเสบ ช่วยบำรุงและรักษาสายตาชะลอความเสื่อมของเลนตาช่วยป้องกันโรคต้อกระจก ช่วยย่อยอาหารช่วยในการขับถ่ายป้องกันอาการท้องผูก แอปริคอตอบแห้งจะมีลักษณะเหนียวและมีคุณสมบัติช่วยบำรุงฟันให้แข็งแรง ช่วยรักษาช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง อันนี้ยังบรรยายไม่หมดนะครับ ส่วนธัญพืชที่ชาวฮันซากินเป็นประจำก็คือข้าวสาลีและข้าวฟ่าง เขามักจะนำมาผสมกับถั่วปากอ้า ถั่วเหลืองข้าวบาเล่หรือว่าถั่วลันเตาบดให้เป็นแป้ง แล้วก็เอามาทำเป็นแผ่นแป้งอบที่เรียกว่าจาปาตี ซึ่งในกระบวนการทำแป้งนี้ พวกเขาจะไม่เอาเปลือกถั่วแล้วก็เมล็ดถั่วที่เริ่มงอกทิ้ง เพราะฉะนั้นส่วนที่มีคุณค่าสูงเหล่านี้ก็ยังคงอยู่ในอาหารที่ชาวฮันซากิน ปกติชาวฮันซาจะดื่มน้ำที่ละลายมาจากธารน้ำแข็ง และน้ำนี้ยังเป็นน้ำที่ใช้ในการเพาะปลูกของชาวฮันซาอีกด้วย ในการปลูกผักและผลไม้ของพวกเขา จะไม่มีการใช้สารเคมีหรือว่าปุ๋ยเคมีเลย แต่จะใช้ปุ๋ยหมักที่ทำจากเศษพืชผักและใบไม้ จึงไม่มีการปนเปื้อนพวกเคมี และมันก็มีธาตุอาหารสำหรับพืชผักอย่างอุดมสมบูรณ์ คนฮันซามีชีวิตอยู่กับปัจจุบัน มีรอยยิ้มให้กับผู้คน ซึ่งเป็นเรื่องที่หาได้ยากจากคนเมืองทันสมัยในปัจจุบันนี้ ในโลกของชาวฮันซา อารมณ์ที่เป็นลบต่างๆ เช่น เครียด กดดัน ขัดแย้ง หรือการทะเลาะเบาะแว้ง จะพบได้น้อยมาก พวกเขาไม่ตั้งข้อสงสัยให้กับตัวเอง ว่ากันว่าแทบจะไม่มีใครป่วยด้วยโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบจิตประสาทเลย โลกของชาวฮันซาจึงเหมือนโลกของเด็กๆ มีชีวิตอยู่กับปัจจุบัน และก็มีรอยยิ้มให้กับทุกคน ชาวฮันซาไม่ขี้เกียจ พวกเขาขยันขันแข็งมาก ทำงานตั้งแต่เช้าจนพระอาทิตย์ตก พวกเขาชอบเดินชอบเคลื่อนไหวมากกว่านั่งอยู่กับที่ ชีวิตที่กินผักเป็นอาหาร มีวัตถุดิบอาหารมาจากธรรมชาติที่ไม่มีสารปนเปื้อน อาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมธรรมชาติที่ยังไม่ถูกทำลาย อีกทั้งยังมีอุปนิสัยเป็นคนรักสันโดษ มีความสุขกับสิ่งที่ตนเองหาได้ จึงไม่แปลกเลยที่พวกเขาจะได้ชื่อว่า เป็นชนเผ่าที่แข็งแรงที่สุดในโลก วิถีแห่งการกินของพวกเขาได้กลายเป็นตัวอย่างที่ดีและเป็นการพิสูจน์ได้ว่า ยิ่งกินมังสวิรัติก็ยิ่งสุขภาพดี คำกล่าวที่ว่า you are what you eat คุณกินยังไง คุณก็เป็นอย่างนั้น เป็นคำกล่าวที่ไม่ผิดเลยแม้แต่น้อย